เต็มที่เลยนะนี่
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเป็น GON Gang Member หรือเปล่าคะ
ผมเป็นก็
เด็กฝึกงาน พี่เป็นหัวหน้า พี่จัดการเอง แก้นกองคืออะไร
ก้อนแก๊ง
คือนั่นแหละ คืออะไรวะ
คืออย่างนี้ครับบอส ไอ้ก้อนแก๊งเนี่ยมันคืออาชญากรที่รวมอยู่กันเป็นแก๊ง
ไอ้พวกอาชญากร ปล่อยมันไปนะครับพี่นะนี่ผมชอบดูเขามากเลยบูโดมาเนี่ยใช่ไหม ไอ้ว่าชิดู ผมชอบพี่
โอ้ย ไม่ใช่แล้ว ชื่อเขาก็บอกอยู่ กล้องแก๊งก็คือแก๊งของตากล้องไงพี่
พี่ ก้อนแก๊งคือบัตรสมาชิก คือคนพิเศษ คือสีของก้อน ที่จะทำให้พี่สั่งแบบนี้ได้ ผมขอสั่งเต็มเตาหมูเต็มเตาเนื้อเต็มเตาหมูกระทะรวมทะเลอย่างละหนึ่งข้าวกระเทียมมาสองของหวานน่าจะได้ฟรีแถมนี่คูปองส่วนลดและใช้คะแนนทั้งหมดขอแลกเป็นเกี๊ยวซ่า
จัดไปค่ะน้องบุ๊ก
ไม่ว่าใครแค่เป็น GON Gang Member ก็กิน GON คุ้มกว่า แค่โชว์บัตรความพิเศษก็รออยู่เพียบ
ขอพี่เข้าแก๊งพี่คนดิ
add Line add ก้อนแก๊งเลยพี่
BarBQPlaza
ก้อนแก๊งก้อนแก๊งก้อนแก๊ง